ดูด้วยกันดูกันฮะ ชุดเลยวิทยา จอน จอน ส่งขบวนไหม ส่งขบวนนะ หมด หมดชุดเลย เดฟ you carry เดฟ carry ball หมดเลย
อ๋อ
เวฟ เวฟ แต้ม สีขาวยัง
ยังบอกเอาเสื้อยำห้องมาล่างงง ใครเป็นไทยโบ อันนี้สีผสมมั้งน่ะ
ไม่ส่งให้หมด เด็ด
งง
ไปจอนแล้ว ยัง สีจ้ะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
พี่โห่
กินน้ำก่อนกินน้ำหน่อย จอนชุดนะ
คุณสมผลยังโมโหเลยว่าตั้มเป็นไทย โมโหเป็นสี เข้าไปเปลี่ยนระบบบอกกันนะไผ่โมโห
เออ นัวกันยาว ปื้ด
<sighs>
ดูฟังกี้
เราบ้านเกียรติแล้วบ่ได้เล่น
ใคร
เก้า
คุณนิวแล้วนิวอยู่ห้อง
เล่นกี่นาทีไอ้สาร ไอ้สาร เล่นกี่นาที ไปเอาเสื้อเอี้ยมอยู่ห้องพระรามมาล่อมีหมูหูสีหมูงงเลยอะเก้า เอาเสื้อห้องพระรามมาล้อ
หมี
เสื้อเอี้ยมขาดอ่ะ งงตายอ่ะ เล่นที่สองไฟเลยตั้ม ชุดประตูชุดฟังได้ก็ได้ชุดไปต่อ บ่ฮู้ว่าไผอยู่ไหน คนพอยังบ่ฮู้เรื่องไผเป็นไผ
ใช่
ถ้าเปิดล้มกันใส่มั่วเนาะ
สาวก็ลายหมดพยายามช่วยให้ได้นะ